อืมนแกไมหาหมอแบบเคยไปไปนอนโรงพยาบาลอะไรไหมเคยเคยส่วนมากเป็นโรคอะไรกันหรืออะไรเร็วหอบหอบหอบเป็นหอบด้วยคือแล้วกลางค่ำกลางคืนยิ่งเป็นลำไม่สบายใครจะดูแลผมเลิกจะบอกโอ้ยแกป่วยเแกแกจะบอกบ้าไม่ไหวแล้วพาไปโรงพยาบาลอืมแกพาสบไปเรื่องอาหารการกินเนี่ยแกก็ทำแกกินเองได้ ใช่ใช่ใช่เห็นว่าเสิรบข้าวอะไรเป็นข้าวกินแกงผีทอดปลาทูครับแกงอะไรแกทำได้ครับออืืมมลูกลูกเขานี่มาเยี่ยมบ่อยไหมนานเขามาถึงผู้หญิงหรือเปลชาผู้หญิงสิ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุจนกระทั่งเกิดคำสามคำนะแก่ก่อนรวยแก่ไม่มีที่ไปและแก่ไร้ที่พึ่งรวมถึงแก่แบบโดดเดี่ยวเพราะอะไรทราบไหมครข่าวต่อไปนี้ที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยนะครับต้องขอออกตัวต่อเลยนะครับผมเล่าเรื่องข่าวเรื่องนี้ประชี้นะครับแต่ไม่ได้ต้องการอยากที่จะไปกระทบหรือว่าไปกระแทกหรืออะไรก็แล้วแต่สําหรับผู้สูงอายุในประเทศไทย แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างน่ากลัวเหมือนกันต้องใช้คำว่าน่ากลัวก็ได้น่ากังวลไหมคือน่ากังวลวงเล็บมากมากเพราะอะไรครับเวลาที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยจะก้าเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุผู้ง่ายครับประเทศนั้นแต่งไปด้วยผู้สูงอายุที่มากกว่าจำนวนประชากรในภาพรวมและมีกฎเกณฑ์ของเขาเนี่ยนะฮะโดยใช้เวลาเร็วกว่าประเทศเพื่อนบ้านมันน่ากลัวไหมล่ะครับถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเข้าสู่ภาวะของการมีคนสูงอายุเนี่ยนะครับ เร็วกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยซ้าไปเร็วกว่าประเทศที่กําลังพัฒนาด้วยเหมือนกันนะครับถามว่าทําไมถึงเกิดอย่างนั้นแต่ในขณะนี้ก็เลยทาให้เนี่ยเกิดสภาวะที่หลายคนอาจจะบอกว่าตอนนี้สังคมประเทศไทยเนี่ยนะฮะมีแก่ก่อนรวยนะฮะมีแก่ไม่มีที่ไปนะแล้วก็แก่ไรที่พึ่งนะฮะแล้วก็แก่แบบโดดเดี่ยวถามท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมกังวล ในคำสี่คำนี้ยท่านผู้ชมกังวลสถานะอะไรมากที่สุดจดไว้ก็ได้นะครับคือมันเยอะนิดนึงแต่ว่าผมอยากเห็นฮะอยากฟังด้วยครับท่านผู้ชมกังวลสถานะอะไรมากที่สุดระหว่างแก่ก่อนรวยแก่ไม่มีที่ไปแก่ไร้ที่พึ่งแก่โดดเดี่ยวส่งครับส่งเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้สถานการณ์ของสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยนี่นะครับสื่อต่างชาติก็ได้มีเคาะได้รายงานแล้วก็บอกมามีอยู่สสถานะด้วยกันแต่จร,จริงเนี่ยโดยรวมมันก็คือว่าตอนนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเร็วเกินไปและเร็วกว่าหลายประเทศที่กําลังพัฒนาซาซุ้งไปด้วยแล้วนะครับมันมีอยู่4ตัวเลือกท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้ลักษณะสังคมของผู้สูงอายุในประเทศไทยนี่นะครับเป็นแบบไหนฮะระหว่างแก่ก่อนรวยแก่ไม่มีที่ไปแก่ไร้ที่พึ่ง แก่โดดเดี่ยวส่งเลยนะครับ The Economist เป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะครับเขามีหน่วยงานที่เรียกกันว่า Economist Intelligence Unit ซึ่งเป็นสำน,นักวิจัยของ The Economist เนี่ยนะฮะได้พูดถึงบทวิเคราะห์ความยากจนความยากจนในเอเชียความยากจนในประเทศกำลังพัฒนาและความยากจนที่เชื่อมต่อกับสถานะของการเกิดสังคมสูงวัยในแถบเอเชียและประเทศกำลังพัฒนานะครับ เขาบอกว่าผลจากการวิจัยของเขาและศึกษาออกมาได้เปิดเผยครับ่าตอนนี้มี3ประเทศไทยเวียดนามศรีลังกานะครับรเผชิญปัญหาภาวะแก่ก่อนรวยแก่ไร้ที่พึ่งแก่ไม่มีที่ไปแก่โดดเดี่ยว <c oughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะ <c oughs> เพราะว่าอะไรทราบไหมครับการที่มันจะเกิดสถานะ4ประเภทนี้ได้ก็แสดงว่า1สัดส่วนของประชากรที่เข้าสู่วัยหลังกเกษียณหรือผู้สูงอายุนี่นะครับสัดส่วนนี่นะฮะ เมื่อเทียบกับเวลาปรากฏว่าสัสดส่วนเนี่ยใช้เวลาน้อยมากที่ทําให้มีสัสดส่วนของผู้สูงอายุเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆแค่นี้เองนะจุดมันอยู่ที่ตรงนี้ครับนั้นผมถึงถามท่านชมไปเมื่อสักครู่เขาว่าตอนนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมรู้สึกกังวลสถานะอะไรสําหรับสังคมสูงวัยในประเทศไทยมากที่สุดมี4ตัวเลือกแก่ก่อนรวยแก่ไม่มีที่ไปแก่ไร้ที่พึ่ง แกโดดเดี่ยวเพราะฉะนั้นพิมพ์และส่งมานะครับอ่ะมาต่อตรงนี้ทำไมก็ถึงมองอย่างนั้นเพราะในรายงานที่เรียกว่า Asian Country Face an Aging Crisis นะฮะกำลังบอกชัดเจนว่า3ารประเทศนี้มีปัญหาอย่างนี้ทีนี้มันต้องมีตัวเลขถูกไหมฮะในรายงานชิ้นนี้บอกว่าในช่วง20ปีคือตั้งแต่ปี2545ถึง2564ประมาณ19-20ปีเอาแบบกลมๆเนี่ยนะครับประเทศไทย มีบุคคลที่เข้าขายสูงอายุคือตั้งแต่65บปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะในช่วง20ปีนั้นนะฮะคือ4 5ห้าถึง64เนี่ยเพิ่มขึ้นจากเเป็น1 4เภายในระยะเวลา20ปีไอซินดาตัวนี้บอกอะไรแสดงว่าในในในระยะเวลา20ปีประเทศไทยมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นถึง2เท่าภายใน20ปีถูกไหมฮะและสัดส่วนตัวนี้เพิ่มขึ้นจากเลขหลักเดียวกายเป็นเลข2หลักและสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่า เมื่อเอาเวลา20ปีตรงนี้ในช่วงเวลาปีพศที่ตรงกันเป๊กเลยเนี่ยไปเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศกำลังพัฒนาด้วยกันพบว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้สูงอายุเร็วที่สุดเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศที่อยู่ในประเทศกําลังพัฒนาเอามาดูกันครับเขาบอกว่าประเทศที่เข้าสู่ผู้สูงอายุหรือสูงวัยเนี่ยนะฮะในสัดส่วนแบบนี้นะคือ65ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยใช้เวลา24ปีนะครับ ถึงจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุคือปีขึ้นไปอเมริกาใช้เวลา72ปีนะฮะถึงจะมีผู้สูงอายุตั้งแต่65ปีขึ้นไปฝรั่งเศสใช้เวลา115ปีนะฮะถึงจะมีผู้สูงอายุ65ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะญี่ปุ่นอเมริกาฝรั่งเศสที่เป็นประเทศที่พัฒนาชั้นนําเป็นประเทศอุตสาหกรรมชั้นนําของโลกทั้งนั้นแต่ประเทศไทยใช้เวลา19หรือ20ปีะฮะที่มีผู้สูงอายุตัต้ง แล้วโตอย่างรวดเร็วจาก 7- เป็น14เหรือเพิ่มขึ้นถึง2เท่ามันจะไม่น่ากังวลได้อย่างไงล่ะครับท่านผู้ชมครับนะว่าต้องมาดูสาเหตุกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับนอกนือจากตัวเลขที่ยืนยันแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้เราเห็นชัดเลยนะครับว่าในแง่ของรายได้เมื่อเทียบกับสถานะของผู้สูงวัยนะครับเขาบอกว่าในปี2564เนี่ยนะฮะผลิตภัณฑ์ษษมวลรวมหรือว่า GDP ขนาดเศรษฐกิจประเทศไทยในปี64เนี่ยมันอยู่ที่คิดต่อหัวกันออกมาเนี่ยนะครับประมาณ260,000กว่าบาท แต่ถ้าไปเทียบผู้สูงอายุญี่ปุ่นนะฮะที่อยู่ในญี่ปุ่นด้วยเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะพบว่าเนี่ยนะครับรายได้ในสกุลเงินดอลลาร์ของผู้สูงอายุของคนญี่ปุ่นเมื่อเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยสูงกว่าคนแก่ในเมืองไทยถึง5้าเท่าคือพูดง่ายครับคนแก่ญี่ปุ่นเนี่ยยังมีรายได้นะ,ะหรือมีอะไรก็แล้วแต่สูงกว่าคนแก่ในประเทศไทยถึง5้าเท่าเหลือเชื่อครับเนี่ยมันถึงมันถึงได้เข้าสู่ตัวแรกที่บอกว่าแก่ก่อนรวยไงฮะนะฮะ ทีนี้ต่อมาครับปัญหาสังคมของการแก่ก่อนรวยซึ่งเป็นหนึ่งใน4ส,สถานะที่ตอนนี้ประเทศไทยเจอเนี่ยนะครับตอกย้ําชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวหรอกนะครับมีเวียดนามศรีลังกาและประเทศไทยรวมอยู่ด้วยซึ่งมีสถานะแก่ก่อนรวยเกิดขึ้นนะครับสิ่งสําคัญต่อไปคือวมันส่งผลกระทบต่ออะไรฮะรเศรษฐกิจระยะยาวอย่างแน่นอนครับคือในขณะที่คนเนี่ยนะครับไม่ต้องทํางานอีกต่อไป เข้าสู่สูงอายุแล้วกําลังวังชาเรี่ยวแรงอ่อนลงไปเยอะเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่มีเงินเก็บสะสมมากพอที่จะเลี้ยงดูตัวเองในบ้านปลายของชีวิตได้ดีเท่ากับคนสูงอายุในประเทศอื่นๆที่มีเงินเก็บมากพอและใช้ชีวิตบ้านปลายอย่างสะดวกสบายลูกหลานไม่ต้องดูแลก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันอันนี้เรื่องใหญ่นะฮะมันสะท้อนกลับมาตรงที่ว่าตกลงล้วต้องจัดเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งต่อไปเดี๋ยวเราท่านๆก็จะเข้าสู่เกณฑ์ผู้สูงอายุนะ่อยอย่างแน่นอนถูกไหม นั่นก็แสดงว่าโดยเฉลี่ยในภาพรวมเนี่ยผู้สูงอายุาประเทศไทยเนี่ยเงินเก็บก็ไม่มีนะฮะร,รายได้ก็หายเงินเก็บก็ไม่มีนะลูกหลานลูกเล็กเด็กแดงจะเลี้ยงดูหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับบทวิเคราะห์ของอสนักข่าว t ด e อีโคโนมิสเนี่ยนะฮะยังบอกไปเลยครับว่าไอ้ปัญหาแก่ก่อนรวยเนี่ยนะครับแล้วประเทศไทยยังเจอการเพิ่มขึ้นของผู้สูงอายุแบบชนิดที่ขยานแบบไม่ทันตั้งตัวก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่ต่อมาเนี่ยนะครับยังมีอีกหนึ่งปัญหาสถานะคือแก่ไม่มีที่ไปเขาบอกว่าประชากรที่ทํางานในประเทศไทยเนี่ยลดลงทําให้ประชากรที่เข้าสู่ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับทำงานในเมืองใหญ่นี่นะฮะหมดโอกาสในการทํางานในเมืองขนาดใหญ่ๆลดลงนะครับและที่สําคัญก็คือว่าในแง่ของผู้สูงอายตุต่างๆจังหวัดเองก็ไม่มีงานทําเนื่องจากว่าถูกปล่อยให้โดดเดี่ยวอยู่ด้วยคือเข้าข่ายของการแบบแก่โดดเดี่ยวเพราะลูกหลานเข้ามาทางานในหัวเมืองขนาดใหญ่ หรือแม้แต่เมืองที่อยู่ในอำเภอเมืองและที่ให้คนเท่าคนแก่เนี่ยอยู่ตามตำบลหมู่บ้านซึ่งโดดเดี่ยวอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยครับบทวิเคราะห์ชิ้นนี้ที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยครับร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและมีความน่ากังวลกับสถานะผู้สูงอายุอยู่สี่อย่างด้วยกันคือประเทศไทยแก่ก่อนรวยนะแก่ไม่มีที่ไปนะแก่ไร้ที่พึ่ง แก่โดดเดี่ยวท่านผู้ชมคิดว่าสี่สถานะเนี่ยท่านผู้ชมห่วงอะไรมากที่สุดนะครับส่งเข้ามา